สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูนากันอีกแล้วนะคะ หนูนาก็จะอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้นะคะหนูนามีรถสวยๆราคาดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรถ nissan almera นะคะ 1.2e นะคะ E sporttech นะคะ ปี 2019 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า รถคันนี้มีอะไรกันบ้าง เริ่มด้วยที่กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ กรอบโครเมียมนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมด้วยไฟ Daylight Running นะคะ แม็กนะคะเป็นแม็กลายเฉพาะของ รถรุ่นนี้เลยนะคะ ออกมาเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ไฟนะคะจะเป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับนะคะจะเป็น โครเมียมนะคะ คันนี้นะคะได้ชุดแต่งรอบคันแล้วนะคะ ไฟด้านหลังนะคะ ออกแบบมาให้สปอร์ตเข้ากับตัวรถค่ะ คันนี้นะคะจะได้เซ็นเซอร์ 3 จุดตรงนี้เลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ที่สปอยเลอร์ สวยมากๆค่ะคันนี้ บอกได้เลยนะคะ ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะว่าภายในมีอะไรกันบ้าง ภายในนะคะจะเป็นพวงมาลัยออกแบบทรงสปอร์ตมาแบบ 3 ก้านนะคะ แอร์นะคะเป็นปรับมือ manual นะคะ วิทยุนะคะ ระบบ CD AUX นะคะ เสียบ USB ได้นะคะ ภายในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้านะคะ ลายจะเป็นลายตารางหมากฮอตนะคะ สวยมากๆค่ะคันนี้ เบาะด้านฝั่งคนขับนะคะ ปรับระดับขึ้นลงได้นะคะ คันนี้นะคะ กระจกพับปรับไฟฟ้าทั้งคันค่ะ มาห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ บอกได้เลยนะคะว่ากว้างมากๆค่ะ เป็นรถอีโคคาร์ที่มีขนาดกว้างนะคะ ขนาดพอๆกับรถ เครื่องธรรมดาเลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอกได้เลยนะคะว่ากว้างมากๆนะคะ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยค่ะคันนี้ บอกได้เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ริ้วรอยสิ่งของที่เคยใส่ไว้ไม่มีแม้รอยแต่รอยถลอกเลยค่ะ ยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์แม่แรงยังอยู่ครบนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ไม่แห้งสนิทนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ จุดเม็ดสี เม็ดอาร์ตแต้มมาจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ น็อตนะคะ ไม่มีรอยขันนะคะ บ่งบอกให้เห็นว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ nissan almera คันนี้นะคะ หนูนาก็เสนอขายราคาอยู่ที่ 365,000 บาทเท่านั้นค่ะ ป้ายแดงจะขายอยู่ที่ 540,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากๆค่ะ ไมล์อยู่ที่ 27,000 กิโลเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อหนูนาเข้ามาได้ที่ 091-7614568 ค่ะ หรือเข้ามาพบหนูนาและดูรถจริงได้ที่ เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 สำหรับคลิปนี้หนูนาขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หนูนาด้วยนะคะ วันนี้หนูนาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ